Audio Jungle. Audio Jungle. Audio Jungle.
สวัสดีค่ะวรัมพรพันโพคาเนค่ะ
สวัสดีครับณัฐพล พลกองสิงห์แมนครับ
ค่ะ วันนี้เราก็จะพาไปทำความรู้จักกับสาขาภาษาไทยเพื่อการสื่อสาร สื่อสารมวลชน คณะมนุษยศาสตร์และสังคมศาสตร์ มหาวิทยาลัยราชภัฏมหาสารคามค่ะ
ก่อนอื่นไปพบกับประธานหลักสูตร นั่นก็คือท่านอาจารย์พยงมูลวาปี ไปพบกันเลยนะครับ
ไปพบกันเลยค่ะ
ไปกันเลย
ครับ สวัสดีครับ หลักสูตรสาขาวิชาภาษาไทยเพื่อการสื่อสาร คณะมนุษยศาสตร์และสังคมศาสตร์ มหาวิทยาลัยราชภัฏมหาสารคามนะครับ ประวัติความเป็นมานะครับ หลักสูตรนี้นะครับเป็นหลักสูตรใหม่ที่ ตอบโจทย์ ทางมหาวิทยาลัยนะครับ อยากจะให้มีหลักสูตร ที่สนองนโยบายก็คือสามารถที่จะรับนักศึกษา ที่มีความเชี่ยวชาญด้านสื่อสารมวลชนนะครับ แล้วก็รับนักศึกษาต่างชาตินะครับ หลักสูตรนี้ก็เลยได้ถือกำเนิดเกิดขึ้นมา
สาขาภาษาไทยเพื่อการสื่อสาร คณะมนุษยศาสตร์และสังคมศาสตร์ มหาวิทยาลัยราชภัฏมหาสารคาม เรามุ่งเน้นให้นักศึกษามีบุคลิกภาพที่ดี ควบคู่ไปกับการพัฒนาความรู้ด้วยการศึกษาค้นคว้าด้วยตนเอง มีทักษะรอบด้าน รู้รักการอ่าน และสามารถใช้สื่อเทคโนโลยีที่ทันสมัยได้อย่างมีประสิทธิภาพ นักศึกษาในสาขาทุกคนมีความรู้ทางวิชาการ ควบคู่ไปกับการมีคุณธรรมจริยธรรม มีการสืบค้นข้อมูลเพื่อเพิ่มพูนความรู้ในการใช้สื่ออิเล็กทรอนิกส์ด้วยการลงมือปฏิบัติจริง
สวัสดีครับอาจารย์
ค่ะอาจารย์ วันนี้เราก็ได้อยู่กับท่านอาจารย์รัตนดาอาจวิชัย อาจารย์ประจำสาขาภาษาไทยเพื่อการสื่อสาร ค่ะอาจารย์ประวัติและความเป็นมาสาขาภาษาไทยเพื่อการสื่อสาร มีความเป็นมาอย่างไรบ้างคะ
สำหรับประวัติและความเป็นมาของสาขาภาษาไทยเพื่อการสื่อสารนะคะเป็น สาขาใหม่นะคะที่เราเริ่มพัฒนาขึ้นมาตั้งแต่ปีพุทธศักราช 2552 นะคะตัวนี้ซึ่งพัฒนามาอย่างยาวนานนะคะสำหรับการพัฒนานี้ก็ มุ่งพัฒนาหลักสูตรที่เป็นลักษณะของหลักสูตรที่มีความเป็นบูรณาการนะคะทั้งศาสตร์ทางด้านภาษานะคะโดยเฉพาะเน้นทักษะการใช้ภาษาทักษะด้านเทคโนโลยีสารสนเทศนะคะทักษะทางด้าน บุคลิกภาพการวางตัวในสังคมของการทำงานรวมทั้งการเตรียมความพร้อมหลักสูตรสาขาวิชาเข้าสู่อาเซียนนะคะฉะนั้นเราก็จะวางรายวิชาให้มีในเรื่องของภาษาต่างประเทศโดยเฉพาะภาษาอังกฤษทุกภาคการศึกษาไปนะ